นี้ก็เรียกว่าวางทางด้านตนุเรื่องตัวตนอะไรไงณปัจจุบันนะแล้วก็อันนี้ก็คือกดุมพระเรื่องเงินเรื่องทองและพยายะสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยตัวนี้เขาเตรียมการแล้วที่จะหนีออกต่างประเทศนะเตรียมการแล้วเนี่ยให้ ส่งเงินไปให้คนมาช่วยจัดการในการหาหนทางในการหนีออกต่างประเทศนะ เงินทองเขาก็เล่นหุ้นมีสะสมเยอะเลยนะ คิดว่าอนาคตก็อยากเล่นการเมืองไงนะคะตัวนี้ เกี่ยวกับสหัชชะ พันธุอุตตะเรื่องราวของญาติพี่น้องนะญาติพี่น้องครอบครัวหรือว่าปฏิสังคมต่างๆเพื่อนฝูงเป็นไงนะคะ ตัวเนี้ยในเรื่องของความเป็นไปในสังคมเนี่ยโชคชะตาแล้วก็ตัวนี้ปุตตะ10 ดาบสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะพัวพันอะไรกับเขาเนี่ยมันเป็นดวงโชคชะตาที่ทำให้เขาประสบเช่นนี้นะ10 ดาบเนี่ยยังไงก็ได้ขึ้นศาลแน่เลยได้แน่นอนขึ้นศาลและมีความผิดชัดเจนนะในกฎแห่งกรรมในการกระทำของเขา ด้วยความที่ ความเป็นไปในจิตวิญญาณที่หิวกระหายในเรื่องของ เงินทองไงเงินที่แบบว่ามันมาแบบลับๆไงแล้วเกิดอะไรขึ้นฟังทางนี้ปัตตานีเกี่ยวกับคู่ครองได้เกี่ยวกับหุ้นส่วนได้นะปัตตานีอันนี้คือจุดแห่งอริอุปสรรคปัญหาและมรณะคือการเดินทางมรณะคือ สิ่งไม่ดีสิ่งที่ต้องเจอ ที่ประสบปัญหาอะไรต่างๆนะคือหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บได้นะเนี่ยมรณะคือการขึ้นศาลและนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากปัตตานีเนี่ย การเจรจาอะไรไม่เป็นผลหรือว่าการที่โดน คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่เล่นด้วยนะไม่เล่นด้วยในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมันก็เลยพังพินาศเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กระบวนการนี้ก็คือจบเลย มาเรียกว่า ได้เข้าไปในชั้นศาลแน่นอนนะ มาที่ในส่วนนี้3ใบกรรมะนี่จุดกรรมะแล้วก็ตรงนี้ก็คือลาภะนี่สุภะสุภะคือความ ดีงามหรือว่ายศตำแหน่งอะไรอย่างนี้การประสบความสำเร็จโอ้โหก็คือเงินทองเนี่ย ก็ในเรื่องของกรรมะการกระทำเวรกรรมอะไรได้นะคะหรือการงานอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้การงานบ่งบอกเลยกับลาภะเนี่ยเรียกว่า มีการ ครอบครัวเนี่ยหรือว่าเป็นครอบครัวที่ทำด้านการเมืองมาอยู่แล้วไหมเป็นแบบผู้มีอำนาจมานะ นะคะก็เล่นสารต่อการเมืองกับไม่รู้นะว่าครอบครัวพ่อแม่เขาแบบเป็นนักการเมืองเป็นผู้มีอำนาจเก่าแก่ไหมนะคะ ตัวเนี้ย แล้วก็เรื่องสุภาใช้อำนาจบารมีเงินเหมือนกันมีการแบบว่าใช้เงินเป็นเด็กวิ่งอ่ะเด็กวิ่งอ่ะเด็กวิ่งเคลียร์ทุกอย่างให้อย่างเงี้ยนะนะคะส่งเหมือนกันส่งสวยส่งอะไรให้นายเหมือนกันเนี่ยลาภะอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังท่านผู้ปีศาจผู้มีอำนาจบารมีอันยศศักดินานะคะ ก็แค่เป็นอัศวินถือดาบนะเป็นแค่ตัวไม้กันหมาให้ผู้มากบารมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วดูตัวนี้ยังไงกัน ลาภะเดวิลไม่รอดยังไงก็ต้องโดนได้เลยโดนกักขังได้เลยกี่ปีก็ว่าไปนะคะ ก็ต้องขึ้นชั้นศาลก็ต้องดูกันไปเป็นไงบ้างเขาก็ยังเป็นตัวตนที่สู้และไม่ยอมรับผิดนะ มาดูว่าถ้าเขาขึ้นศาลจะสู้ได้ไหมตัวตนเขานะก็คือยังไงก็ไม่ยอมรับผิดนะคะตัวนี้ก็คือเนี่ยมีครอบครัวนะมีขอความช่วยเหลือครอบครัวความผูกสัมพันธ์อะไรเนี่ยมี backup ที่ดีมากเลยนะอยู่ในสีด้วยอยู่ในสีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ช่วยอยู่นะคอยช่วยหาวิธีหนทางที่จะสู้คดีนี้ให้นะแต่ว่าทางเรียกว่าทางยุติธรรมทางตำรวจอะไรก็ไม่ยอมพยายามหาหลักฐานเหมือนกันนะมาหาหลักฐานเหมือนกันแล้วก็สื่อข่าวอะไรสื่อมวลชนก็เรียกว่างัดหลักฐานเจาะเหมือนกันนะคะ เป็นภารตะมากมาดูตัวตนที่เขาไม่ยอมเลยนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วไงเอ่ยยังไงก็ขึ้นสู่ การขึ้นลงขึ้นศาลนะถูกฝากขังอยู่แล้วแหละนะแล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้ก็ต่อยาวต่อเนื่องเหมือนกันสามเหรียญนะจ๊ะสามเหรียญ มีอำนาจใช้เงินตรานะคะมีคนช่วยเนี่ย Hermit นะ มี Hermit อ๋อผู้มากอำนาจ มากอำนาจมาก Hermit นะนะเรียกว่า ขั้นเสนาใหญ่กว่านักการเมืองเอานี้ดีกว่าแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือ มันอยู่ที่คนคนนี้จะเล่นด้วยไหมล่ะมันอยู่ที่คนคนนี้จะเล่นด้วยไหมนะคะ นะมีการที่แบบว่าขอความช่วยเหลือไปเหมือนกันนะ นั่นแหละ
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา